ากจะขอให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่จะท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ
ขอแค่บอกนะคะว่าอยากได้เพลงแนวไหนคุณแพท เพาเวอร์แพท บอกว่าเดี๋ยวผมจัดให้ค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นแนวให้กำลังใจหรือให้โอกาสก็คือแต่งอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ อย่างที่ได้ฟังไปเป็นส่วนหนึ่งก่อนค่ะของเพลงล่าสุดชื่อว่าพลัง ชื่อสั้นๆ แต่ว่าอยากมอบให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็คนทั้งประเทศด้วย เพราะพูดถึงการทำงานหนักของทีมแพทย์พยาบาล ที่ตอนนี้เป็นด่านหน้าสู้โควิดอยู่นะคะ นี่เป็นโจทย์ที่ทางศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าสบคค่ะ เขาติดต่อมาบอกอยากให้คุณแพทย์เนี่ยช่วยสื่อสารผ่านเพลงหน่อยนะคะ ทั้งวงเขาก็เลยนี่แหละค่ะ คุณแพทย์แต่งเองร้องเอง เรียกวงมาอัดให้นะคะ ทุกอย่างไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยค่ะ โดยเฉพาะนักร้องคนดังบอกว่าใช้เวลาแต่งเนี่ยแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเอง เพราะว่าก็ตัวเองอินกับสถานการณ์ตอนนี้อยู่เหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นจังหวะและโอกาสให้ปล่อยเพลงแล้วก็งานใหม่ๆเลย และที่สำคัญมีเดินสายทุกวันเลยนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องมาโดนยกเลิกโดนเบรกทั้งวงเลย เพราะโควิด สิบเก้า เหมือนกันค่ะ ซึ่งเพลงล่าสุดคุณผู้ชมได้ยินตัวอย่างไปก่อนเนี่ยเขากำลังอัดกันอยู่นะคะ แต่เห็นบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ รอถ่ายทำ เอ็ม วี กันวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งไทยบันเทิงก็ได้สัมภาษณ์ Exclusive คุณแพทมา ก็เลยอยากให้ฟังตัวอย่างเพลงกันนิดหน่อยเหมือนฟังไปตอนต้นข่าว แล้วก็มาฟังเบื้องหลังการทำงานเพลงนี้กันหน่อยค่ะ
ว่าอยากจะให้เพลงนี้ส่งมอบพลังดีๆ พลังบวกนะครับออกไปนะฮะถึง ผู้ที่เสียสละอยู่ทุกวันนี้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์และก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนื้อหาของเพลงเพลงนี้เนี่ยไม่ได้ ถ้าฟังดีๆนะฮะจะมอบให้ทุกคนเลยดีกว่าที่กำลังต้องการกำลังใจอยู่ณตอนนี้แต่งเอง ทำ demo เองร้องเองเสร็จแล้วก็ไปให้เพื่อนสมาชิกในวงนะครับวง Power Plant เนี่ยช่วยกันมาใส่ดนตรี
คือแฟนคลับเนี่ยเขาจะเรียกคุณแพทว่า Daddy Pat นะคะ คุณแพทเขาก็ลงโพสต์เนื้อเพลงที่เขียนด้วยลายมือแบบนี้ ลงใน ไอ จี ค่ะ ก็เลยโอ้โหมีมาคอมเมนต์ Daddy กันเพียบเลย หลายหมื่นคนมาถูกใจนะคะ ซึ่งแฟนคลับส่วนหนึ่งคุณผู้ชมคะ เป็นทีมแพทย์พยาบาลนี่แหละค่ะ มีข้อความหนึ่งมาโพสต์เองเลยนะคะ บอกว่าพี่ก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ด่านหน้า ฝันว่าวันหนึ่งคุณแพทจะแต่งเพลงเพื่อให้กำลังใจบุคลากร ฝันเป็นจริงแล้วจะรอฟังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยส่วนอีกข้อความบอกว่าในครอบครัวก็มีบุคลากรทางการแพทย์อยู่สองคน ทุกวันนี้แทบไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะคะ เขาออกเวรกลับบ้านมาก็ต้องแยกกัน ใกล้ชิดกันไม่ได้ แยกของใช้ แยกบริเวณกักกัน เพราะเขาก็กลัวว่าจะเอาเชื้อมาให้คนที่บ้าน เราอยู่บ้านก็ได้แต่ให้กำลังใจทำของกินเตรียมไปให้เขา ส่วนอีกข้อความค่ะ อันนี้ก็น่าเห็นใจนะคะ บอกว่าเหนื่อยกายยังไม่พอต้องเหนื่อยใจอีก เพราะต่อสู้หลายด้านไหนจะกลัวการติดเชื้อ ไหนจะไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัว ภาวะความเครียดตอนนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแพทที่เห็นคุณค่าของทีมหมอและพยาบาลด้วยค่ะ ก็มีหลายข้อความโดนใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปถามบ้างดีกว่าว่าส่วนตัวนักร้องดังเองเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนการทำงานยังไง แล้วก็ดูแลตัวเองในช่วงโควิด สิบเก้า ยังไงบ้างค่ะ
มันทำให้เราเห็นว่า มันอันตราย แล้วก็น่ากลัวมากๆนะฮะ แล้วความรุนแรงของมันเนี่ยเป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้นะครับผมก็ต้องทำทุกทางนะครับเพื่อเป็นการ save ตัวเอง save ครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างของเรา นะครับก็แน่นอนนะต้องไม่ประมาทนะครับผมเรื่องของการป้องกันต่างๆก็ต้องต้องมีแมสนะครับเจลล้างมือสเปรย์นะครับแม้กระทั่ง ผ้าแอลกอฮอล์ที่เป็นเหมือนทิชชู่เปียกเนี่ยก็จะพกตลอดเวลาพอเราเจอ วิกฤตโควิดในครั้งนี้นะฮะคอนเสิร์ตเลื่อนก็เลยปรับเปลี่ยนแผนการทำงานใหม่ สำหรับวงของเรานะฮะวง Power Pat ก็คือว่า เราจะทำเป็นมินิอัลบั้มเลยนะครับก็ประมาณ หกเจ็ด เพลงนะครับซึ่งเพลงต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่ผมเคยเล่นกับกีตาร์โปร่งตอนเดินสายออกรายการช่วงออกมาจากเรือนจำใหม่ๆ
อดทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป ให้เธอได้รู้ว่ารักเรายังไม่เปลี่ยนไป ที่กอดเธอ
จริงๆก็น่าเสียดายเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ที่เพิ่งออกมานะคุณอัญชลีต้องได้เดินสายโปรโมทนะคะทุกอย่างก็ชะงักหมดเหลือช่องทางออนไลน์อย่างเดียวอะตอนนี้เจ้าตัวกำลังทำมินิอัลบั้มค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ตัวเองเข้ามาเป็นโปรดิวเซอร์เต็มตัวด้วย บอกว่าเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็อยากทำมากเลย ซึ่งตอนนี้การทำงานก็มีทั้งแบบอัดเพลงแยกชิ้นดนตรีนะคะ ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อนก็อยู่คนละบ้านเพื่อความปลอดภัยกัน แต่ถ้าเกิดว่าหากจำเป็นต้องมาเจอกันที่บ้านจริงๆ พี่แพทบอกว่าต้องจำกัดจำนวนคนแล้วก็ save กันอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ